เฮ้ย อันนั้นเด็กเหรออันนั้นนอนตบพุงอยู่ตรงนั้นนะครับ โอ้ย เนน แอบหลอนเหมือนกันนะเนี่ย ตบพุงใหญ่เลย เฮ้ยแปลงกายเป็นหินได้ด้วยยังเจ๋ง อ๋อมีตัวประหลาดมา อย่าบอกนะว่าที่เหลือที่กองอยู่ตรงนี้คือแปลงกายเหมือนกันหมดเลย <laughs> บอกว่าแล้ว อ้าวเป็นเราเองเหรอ อ๋อโคตรเท่ แกมาทำอะไรที่นี่จงบอกข้ามาประเดี๋ยวนี้ข้าจะไว้ชีวิตเจ้า แต่ถ้าเจ้าไม่ยอมบอกข้าแล้วก็ นี่แน่ คิดจะขัดขืนข้างั้นเหรอ นี่แกทุบอะไรของแกน่ะหืม หืม โอ้โหโอ้ยโอ้โหโอ้ย เดี๋ยว นี่แกล้อ ฉันเล่นงั้นเหรอฮะ นี่แกคิดว่าฉันเป็นตัวตลกมากนักหรือไง ให้มันรู้ซะมั่งว่าที่นี่ถิ่นใครน่ะ แล้วเนนไปไหนละเนนน้อยที่กลายแปลงกลายเป็นหิน เอาตัวนี้ก่อนแล้วกันอ่ะดูดิว่ามันได้เรื่องไหม <coughs> เส้นทางหุบเขาหิมะ ว้าข้าเจอเซฟแล้ว มันต้องอย่างนี้สิ ที่นี่มันช่างหนาวซะเหลือเกิน นั่นคงไม่ใช่ รูปปั้นธรรมดาเฉยๆสินะ เหมือนน่าจะแข่งตากันปะอันเนี้ย หรือคิดไปเอง เฮ้ย อะไรวะนะ พวกแกกำลังจะละลายทีนะเฮ้ย โอ้โหย นั่นแกก็เป็นลิงนี่ หรือเปล่าวะ ลิงเหมือนกันนี่เราพวกเดียวกัน จะคว้างจะคว้าง โอ้โห มีคอเรียกลูกน้องโอเค รู้เรื่อง ก็มาดิครับ นี่แน่สตาฟโชว์เลยดูเหมือนจะมีหลายตัวสินะ โอ้ยล็อก อ้าวตายแล้วเหรอ <laughs> มีอีกไหม เจ้าลิง เพราะความโลภของแกสินะแกถึงได้มาอยู่อย่างนี้ มาเป็นอิสระมาอยู่กับข้าเถอะ ถือว่าข้าขอแล้วกันนะ ไล่ตีหมดแล้วเดี๋ยวมันเกิด เดี๋ยวมันเกิดมันลุมเราที่ วุ่นวายไปวอดหมด โอ้โหเตะไม่โดน ผมรู้คอมโบแล้วโอเคท่าหมุนๆนะ แต่มันควงไม่โดนเลยมันอยู่ไกลเกิน ดูเหมือนแกจะช้าไปหน่อยนะไอ้หนู เอาตายแล้วมีพาน <laughs> ตายแล้วมีพานใส่ด้วย มา ถึงเวลาของเจ้าแล้ว วานอนก้นแดง ชื่อเขามาเว้ย <laughs> อ่านถูกเหรออุ้ยโอ้โหเปิดตัวก็เอาเลยเหรอ เจ้าวานอน อันแน่มีถีบด้วย หุยดาบแกทำไมมันใหญ่อย่างนี้ ดาบแค่นี้แล้วจะสู้กระบอกของข้าฮะ โอ้แกนี่ไม่ใช่บอสหลักนี่แกทำหน้าที่แค่มาเฝ้าตรงนี้งั้นเหรอ ลูกๆลุย ทำความรู้จักกับเพื่อนๆข้าหน่อยเป็นยังไง รัวๆบอกเลยโอ้โหโคตรโกง <laughs> เลือกคือแบบรัวมาก นี่ แกไม่ได้ดิ้นหรอกบอกเลย เอาสมุนอีกตัวไปนี่แน่ นี่แน่ โอ้ยดูเดือดเลือดพล่านนี่ แกจะยอมแพ้แล้วมาเป็นพวกกับข้าหรือเปล่าเจ้าลิงก้นแดงฮะ ตายแล้วเหรอ อ๋อมันหนีออกมาก่อน แกนี่ก็แสบเหมือนกันนะ โอ้ดิ่งก้นแดงนี่มันเจ้าเล่ห์จริง ก็ว่าอยู่มันเหลือนิดเดียวทำไมมันอยู่ดีๆก็แตกเฉยเลยสรุปได้วิญญาณมาครับแต่มันยังไม่ตาย ไม่เป็นไร อะไรอีกเจ้าหนู ตัวก็แค่เนี้ยจะมาหือกับพี่อีก <laughs> นอนนิ่งเลย ไหนขอดูหน้าหน่อยสิโอ้โห ดีนะมีม้า <laughs> กดม้าแล้วขึ้นโชว์เลยว่าตัวไหนมันมีชีวิต <laughs> ไอ้ตัวนี้ก็ เป็น background หลอกไป นั่นใครอีกวะเนี่ย เจ้าก็วานอนงั้นเหรอ เฮ้หันหลังมานี่หน่อยเพื่อน ไม่สนอีกเหมือนกันอีกเหมือนกันอีก โอ้ยอย่าลุมตีโอ้โหไม่น่ารักไม่น่ารักเลย โอ้ โห แย่กว่าเก่าอีก เดี๋ยวเอาไอ้ตัวนี้ก่อน ทำไมแกชอบลุมไอ้เปียก ลุมทำไมไม่น่ารักเลย จัดหนักจัดเต็ม หลามบอสแล้วสินะ ถึงเวลาของข้าแล้ว
吃斋念佛、
ความเชื่อและความจงรักภักดีถือเป็นแนวคิดที่ดีแต่มีสักกี่คนที่จิตใจบริสุทธิ์แน่วแน่และมั่นคง
诵经打坐，又有几个真的心如止水、清净无为？你看看，
ดูเจ้าสิ
这大风大雪的
ผ่านหิมะหนาๆที่เจ้าท่องไป
还要这么拼命，一定也是为了那个玩意儿。
ปรารถนาสิ่งนั้นไร้ข้อสงสัย
你来之前，我算过一卦，
ข้าอ่านโชคชะตาของเจ้าไว้ก่อนที่เจ้าจะมาอีก
你猜猜写的是啥？
อยากฟังหรือไม่ล่ะ
动不如静，有财无命。
การกระทำไม่อาจสู้ความสงบมีความสามารถแต่โชคชะตาไม่เอื้อ
既要送死，
<laughs> นกแต่เป็นหน้าอะไรวะ
也不拦你。
ข้าก็จะไม่ขวางเจ้า
小西天土地在此恭迎天命人。
ผู้พิทักษ์แห่งตะวันตกใหม่ยินดีต้อนรับผู้ถูกลิขิต
变。
บินเลย โอ้นี่มาเพื่อความหวังดี นี่มาช่วยข้า เองงั้นเหรอ อันนี้ผมไม่ได้บังคับเลยนะมันเข้า cutscene บังคับเองครับ บินไปไหนวะนะ อุ้ยเจดีย์วิวโคตรสวย บินกันให้ <laughs> บินกันให้วันเลย โอ้โหแล้วดู วิวอย่างสวยอย่างดี ถ้าภาพจะสวยขนาดนี้ จะไม่ชอบได้อย่างไร
瞧见湖中的小庙没？
เห็นวัดนั่นบนทะเลสาบนั่นไหม
那里面便藏着你要的东西。趁此地的主人不在，
ในนั้นมีสิ่งที่เจ้าตามหาอยู่ เจ้าของแผ่นดินนี้ไม่อยู่รีบไปชิงมันมาแล้วไปซะ
快快取走，切勿停留。
มันมีอะไรเหรอ มันบอกว่ามันไม่มีคนเฝ้าอยู่ตรงนั้นนะ มันมีของที่เราต้องการ โอเค ไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วนะ ก็อยากรู้จังเลย ไหน ออกมาให้ข้าเห็นหน้าหน่อยสิ หรือว่าข้างในไม่มี มันบอกไม่มีใช่ไหมพาร์ทที่แล้ว เดี๋ยวดูครับ ไหนบอกว่ามีเฝ้าไง ข้างล่างตัวเบลเลอร์เลย ข้างล่างมันมีอะไรกันนะ เช็ดมองไม่เห็นอะไรเลย มันไม่เห็นไม่ชัด อะใครหัวเราะมาได้
好的很，
ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม
好的很。他还记得你的味道。
มันยังคงทำให้ข้านึกถึงกลิ่นของเจ้าอยู่
那猴活着的时候，
เมื่อวานอนตัวนั้นยังมีชีวิตเขาเต็มไปด้วยการล่ำให้และขอความช่วยเหลือ
只知四处求人，哭哭啼啼，死了还祸及子孙，
ตอนนี้ แม้ในความตายเขาก็ยังจำหนุ่มเหล่านี้มาหาข้า
引得你们一个个送上门来。
นำ
我这大包
ถุงวิเศษของข้าแทบจะใส่พวกเจ้าได้ไม่หมดแล้ว
都快装不下了。亢金龙，
มังกรเงิน
你法性已通，
ตอนนี้เจ้าคงพร้อมแล้ว
出来帮为师
มาช่วยทดสอบความสามารถ
试试他的成色。
ให้กับอาจารย์ของเจ้าหน่อยสิ โอ้โห
看看这只猴子
สู้กับมังกร ดูสิว่านอน
是否够格
มีคุณสมบัติเพียงพอจะเป็นศิษย์ของข้าหรือไม่
做我的弟子。
มังกรเงิน อ๋อ คิดจะมาทำบททดสอบเหรอ โอเคเดี๋ยวรู้เรื่อง เอาหายไปแล้ว อุ้ย ทำไมแกชอบเล่นทีเผลอแบบนี้ ไอ้พวกนี้มันชอบเล่นทีเผลออยู่เรื่อยเลยนะ มาท่าไหนก็มาหมดหลบตี ตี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 หลบตีฟาดหน้าไปทีหนึ่ง โอ้ยหลบอุ้ยมีสายฟ้าด้วย อู้ ปั๊บนี่แหละ มันลอยเยอะเราติมันไม่ค่อยโดน อู้ อู้ เดี๋ยวโฟกัสโฟกัส โฟกัสก่อนโอเคโฟกัสโฟกัสโฟกัสหายเมื่อกี้ อู้ เจ้ามังกร ใจเย็นๆก่อนนะ เจ้าอย่าหลองเยอะตี ลบ อ๋อ เจ้าดูช้านะแต่เจ้าดูตัวใหญ่ไปหน่อย ขอทีดิ ยืดหางให้ดูเฉย อู้ อู้ ทำไอ้ตัวมังกรนี่มันชอบทำให้เราหลุดโฟกัสนะ นี่ฟาดหน้าที ฟาดหน้าที แยกเงาพลัง แยกเงาสีหนู ไป ลูกๆและเพื่อนพ้อง ปั๊บ โอ้โห ตีมันเพื่อนตีมันเร็ว โอ้โหเพื่อนเพื่อนเดินเล่นอย่างเดียวเลย <laughs> ดูไอ้พวกนั้นมันวิ่งดิ อู้ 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 เออตีได้อยู่ <laughs> ตีได้อยู่ตีได้อยู่ <laughs> แต่ดูเหมือนมันตีไม่ถึงอะ อุ้ยเกือบโดน อยู่นิ่งๆดิ ขอทีนึง เฮ้ย โอ้โหเกือบโดน เดี๋ยวนะทำไมมันไม่ฟาดอ่ะ เฮีย เพราะผมงงกับท่าสามว่ะ หรือว่าผมไปอัพอะไรผิดวะ ท่าทุบ ไม่งั้นได้ฟาดไปแล้ว เฮ้ยล้มแล้วล้มแล้วล้มแล้ว ล้มนานๆหน่อยล้มนานๆหน่อย เฮ้ยหลุดโฟกัสเฉยโอ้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 ยติดไฟติดไฟเวรละ ติดไฟอย่างนี้ไม่ work แน่ ลงมาเร็วลงมา ลงมาเร็วๆสิ นี่ข้ากระโดดจนเมื่อยแล้ว โอ้โหลูกเล่นเยอะเหมือนกันนะเนี่ยเราอะ โอ้โห โอ้โหเกือบโดนเกือบโดนติดหินเลยติดหิน ลงมาได้แล้วข้าให้อภัยเจ้าแล้ว ลงมา ถึงเวลาของข้าแล้วแหละ ยืนหน้ามะ เอาอีกแกขึ้นอีกแก อุ้ยเกือบโดน อย่าสะบัดเยอะดิ อย่าสะบัดเยอะดิ ข่วงไม่โดนข่วงไม่โดนเรื่อยเลยอุ้ยอู้เกือบโดน ยื่นหางมาให้ฟาดชัดๆอย่า เนี่ยผมงงกับท่าไอ้พวงๆเลยเว้ยผมใช้ยังไม่เป็นอยู่ โอ้ยตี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  มันหลุดโฟกัสได้ โหแล้ว อุ้ยเกือบ แล้วมันอยู่ไม่เป็นสุขเลยทุกคนดูดิ นี่แน่ อุ้ย อุ้ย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  เติมเลือดให้ไว อยู่นิ่งๆดี อยู่นิ่งๆดี บอกให้อยู่นิ่งๆ อยู่ให้อยู่นิ่งๆอุ้ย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 เอาเรื่องเอาเรื่องเฮ้ยล้ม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  เดี๋ยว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 อย่าเพิ่งลุกอย่าเพิ่งลุกก่อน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  ก่อน อ๋อเข้าใจแล้วเราต้องกดฟาดมาอีกทีครับมันหนึ่งจะได้โอ้ย แกจะตายอยู่แล้วตายดีๆสักทีสิวะ หมุนหมุนเหรอหมุนเหรอ ไปตาย ราชินีปีศาจมังกรเงิน โอ้ ลงไปกับมังกรเลย เฮ้ยตัวอะไร
入了此番轮回，
เจ้าได้เลือกเส้นทางแล้วครั้งนี้จะไม่มีทางออกง่ายๆ
就别想再轻易涅槃。
อย่างซึงหงอคงนี่กลัวเป็นด้วยเหรอ อ้าว อ๋อฝัน โอ้ก็ว่าอยู่ เอาแล้วเราโดนขังครับ เราน่าจะสลบไปตอนจมน้ำครับ แดนเจดี ประตูโง่ๆอันนี้คิดว่ามันจะขังข้าได้งั้นเหรอ แกคิดผิดแล้ว อ้าว เกือบเท่ <laughs> แล้วตอนนี้จะเป็นใครเทพเจ้าหรือปีศาจล่ะ เสียงใครพูดวะ <laughs> กะจะเปิดประตูเท่ๆสรุป เอาใหม่ได้ปะล่ะเมื่อกี้ กะแบบฟาดแล้วประตูเปิดไง ยืนดูอะไรอ่ะ นี่เนี่ย เอ๊ะนั่นอะไรนะ
这股子骚味儿，
กลิ่นลิงเหม็นนี่
可真是
ช่างคุ้นเคยจริงๆ แกเคยเจอข้างั้นเหรอเจ้าเด็กใหม่ข้าขอเตือนให้อยู่เฉยๆจะดีกว่านะ
新来的，我劝你老实待着。这地界儿，
ผู้เดินทางในดินแดนนี้มักพบจุดจบ
随便乱跑是会死。
ใครวะเนี่ยเดี๋ยวเขาเล็งกัน เฮ้ย ขอคุยหน่อยดิ
听劝些，
จงระวัง
黄眉老怪费尽心血打造的牢，
มันไม่ง่ายเลยที่จะออกจากกรงนี้ที่คิ้วเหลืองสร้างขึ้นมาคิ้วเหลืองงั้นเหรอ
不是想想走就走的。
คิ้วเหลืองคือใครกัน
疯的疯，
และสำหรับผู้ที่พยายามหนีบางคนเสียสติ
都没个好下场。
และที่เหลือก็ตายไป
这
ยินดีต้อนรับสู่เขตแดนของพระพุทธเจ้านะ
便是西天佛国。
พระพุทธเจ้าที่แกยกย่องงั้นเหรอ ข้าไม่เชื่อเรื่องพวกพันนั้นหรอกโอ้ย เดี๋ยวตกเดี๋ยวตก ไอ้นี่เลยที่เผลอเรื่อยเลยไอ้ตัวน้อยเนี่ย ตีตีตีให้ตาย ตีโอ้ย สักทีดิ หมั่นไส้มานาน เฮ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เกิดอะไรขึ้น ทำไมเลือดผมกระพริบแดงๆวะผมต้องรีบฆ่ามันเหรอ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยมาจากไหนอู้อู้ เจ้าเป็นตัวอะไรกัน แล้วทำไมข้าต้องเลือดลดเยอะๆเมื่อเจอเจ้างั้นเหรอ เฮ้ยโอ้ตัวยังสูง นี่เกมตัวอะไรกันเนี่ยรีบตายไปซะนะ ไอ้โย่ง ไอ้โย่งหัวโคมไฟ โอ้โหยังมีอีกว่ะ แล้วตอนนี้คือแบบตาเราเป็นสีแดงตลอดเวลาเลยครับ เจ้ามันเป็นตัวอะไรกันแน่เนี่ย ยังเงา เพื่อนๆช่วยเคลียร์พวกนี้หน่อย ลุย ฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามัน ฆ่ามัน ฆ่า อ้าว โอเค ค่อยเร็วขึ้นมาหน่อย เฮ้ยทำไมเลือดผมมันเหลือแค่นั้นน่ะทุกคนดูดิเดี๋ยว save ก่อน ตาเราติดเป็นสีแดงตลอดเวลาแล้ว โอ้นั่นแกคือใครนะ ดาบใหญ่ดีนี่ขอลอง test หน่อยนะ เจ้า ดาบยักษ์ นี่เฮ้ยอ้าว <laughs> ตกลงไปตาย ตีลงมาตายเลย โอ้โหกำลังจะ ดูมาโชว์ของซะหน่อย เฮ้ยมีของว่ะเฝ้าของเหรอ โอ้ขอบคุณที่เฝ้าของกันนะครับ แต่ที่หลังไม่ต้องไม่ได้จะกระโดดจะเอาของ ของล้ำค่าเดี๋ยวรู้ซึ้งในพระธรรม อ่ะ อุ้ยกดผิด ฝากด้วยนะเพื่อนๆหนึ่ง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 นิ่งหนึ่งนิ่งหนึ่งนิ่งหนึ่งโอ้โห คือแทบไม่ต้องออกแรงเลยทุกคนดูดิ ยืนนิ่งๆเลย เฮ้ยโอ้โหแล้วอ๋อมันอยู่ได้นานนี่ว่ะใช่เราอัปเกรดมัน เฮ้ยอย่างนี้เราต้องอัปเกรดลิงไอ้วินเฮ้ยอย่าเพื่อน เวลาเราเจอไอ้โคมไฟเหมือนเรากำลังจะโดนโอ้ น่าเกลียดเกิน ไหนไอ้ตัวไหนบางอาจฟาดเราตกลงไป ไอ้ตัวนี้หรือไม่ไอ้ตัวนี้แหละ <laughs> ที่มันเนียน มาฟาดหลังเรา เอาไม่ใช่เหรอ ไอ้นี่หรือเปล่า แค่นี้ต้องซ้ำละ อ๋อนี่ไง ไอ้นี่ไอ้ตัวแสบ ทำเราตกได้ ไอ้เตี้ยนี่เอง หลบไปอย่ามาขวางพี่ไอ้หนูอุ้ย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 สะบัดมั่วโดนอีก เหมือนเราโดนบัฟเลือดออกเลยอะแต่เกี้ยพอมีไอ้ตัวหัวโคมไฟมาเลือดเราจะลดเว้ย เหมือนเราโดนสะกดจิตอะไรสักอย่างนี่แหละอันนี้ขึ้นไม่ได้เนาะตันโอเค ขึ้นไม่ได้ตรงนี้ก็ขึ้นไม่ได้ อย่ามีอะไรมาเด้อ ไ
Then it's your chance to be ruthless.
Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be rigid, always work towards a prime. Surround yourself with open minds, people can change your life. A few friends with intent can help you feel alive. Find a passion, take some action, and